สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหมีหลุดทุกคนนะครับก็พอดีหลังจากกลับนครสวรรค์นะครับตอนไปสวนนกนะฮะผมทำตัว DJI Pocket สองหล่นนะฮะกิมบอลมันมีปัญหาครับล็อกแบบนี้เลย นะฮะส่งซ่อมไปหลายร้านแล้วเขาบอกซ่อมไม่ได้นะฮะผมก็เลยตัดใจไปศูนย์ดีกว่านะครับ ไปศูนย์น่าจะได้นะครับนี่ก็ศูนย์เขาอยู่ตรงพระรามเก้านะฮะตึกชำนาญเพ็ญชาตินะครับก็นี่อยู่รถไฟฟ้าสายชมพูครับนะฮะ ก็เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายนะฮะนี่ฮะสามสิบบาทไปสายสีแดงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้ ไม่ต้องพกอะไรเลยครับสแกนอย่างเดียวนี่ฮะสแกนปืบจ่ายได้เลยนะฮะก็สะดวกสบายดีนะสำหรับบ้านเรานะฮะก็อ่ะเดี๋ยวเดินทางไปนะครับนู่นนะฮะไปลง อ่าเราต้องไปพอดีผมอยากเดินทางแบบ อะไรเดีย เดินทางรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะฮะไปลงต่อสายสีแดง นะฮะแล้วจากสายสีแดงก็ไปต่อรถไฟฟ้าใต้ดินอีกทีหนึ่งจริงๆมันมีทางเดินทางได้หลายรูปแบบนะครับ จากสายชมพูไปนู่นก็ได้ครับศูนย์ราชการนนท์นะฮะแล้วก็ไปต่อ ไอ้สายสีม่วง นะฮะก็ได้เหมือนกันนะฮะก็แต่ผมชอบเดินทางทางนี้นี่ฮะบันไดโคตรสูงเลย นะฮะสูงจริงสูงจัง นะฮะ นี่ฮะก็มาถึงอันนี้เป็น สถานีศรีรัตน์นะฮะ ก็สามารถเดินเข้าไปแล้วเดี๋ยวนี้สะดวกสบายนะฮะเขาจะบอกว่าเอ้ยนี่อีกแปดนาทีนะ รถจะมาถึงแล้วนะครับอ่าช่วงกลางวันเนี่ยผมจะเดินทางแล้วมันสะดวกดีเพราะว่าคนมันน้อยนะแต่ว่ามันใช้เวลานานอันนี้ก็ลงมาใต้ดินแล้วครับนะฮะรวบรัดตัดตอนลงมาใต้ดิน นะฮะอันนี้สถานีอ่าอะไรนะกลางอภิวัตอะไรสักอย่างนะ นี่ฮะอันนี้อีกสี่นาทีรถมานะฮะเป็นรถใต้ดินนะครับก็เดินทางสะดวกสบายรวดเร็วนะฮะอากาศไม่ร้อนด้วยนะครับเพราะเราอยู่ในระบบตลอดนะครับ นี่ฮะจอดแล้วปืดเตรียมเข้าไปได้เลยครับต้องอยู่ข้างๆนะเวลาเราจะเข้านี่ มีฝรั่งเดินเข้าด้วยนะฮะตึ๊บ แล้วก็เดินเข้าไปนะฮะหาที่นั่งนี้ก็ออกมาตรงสถานีพระรามเก้าแล้ว นะครับผมสถานีพระรามเก้า นะครับก็ออกตรงประตูเอ่อน่าจะเป็นประตูสามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เออประตูสามนี่แหละนี่นี่นี่เดินอยู่นะครับมันก็จะออกมาตรงตึกไอ้ จี อะไรสักอย่าง นะครับ ก็ถ้าถ้าถ้าเราขึ้นบันไดธรรมดาก็จะเดินใกล้กว่านี้บันไดเลื่อนนะอ่านะฮะก็ออกมาตรงนี่เซ็นทรัลพระรามเก้าเลยครับผม เดินต่อ
นะครับตอนนี้เราถึงแถวเซ็นทรัลพระรามเก้าแล้วนะฮะออกประตูสามนะ นะฮะก็คือออกประตูสามมันจะเลี้ยวได้ เราเพราะเราต้องเดินทางไปต่ออีกนะครับออกประตูสามจะเป็นประตูที่มาตึก จี อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ แล้วก็มันจะมีทาง เดินลัดไปนะฮะตึก บำบำบำอะไรนะบำนาญเพ็ญชาติ หรืออะไรสักอย่างนะชื่อ นะเราก็เดินไป ชำนาญเพ็ญชาติเออบำนาญเลยเราโอ้ นะฮะก็เดินผ่านแยกพระรามเก้าไปครับ นะตามนี้ นะฮะ ก็ถ้าขึ้นบันไดธรรมดามาก็จะใกล้หน่อยขึ้นบันไดเลื่อนก็เดินอ้อมหน่อย เมื่อก่อนก็อยู่แถวพระรามเก้านี่แหละ นะฮะเดินเล่นเกมประจำก็พอจะรู้ทางบ้างนะฮะเนี่ยฮะนี่คือแยกพระรามเก้านะ แล้วก็เดินเลี้ยวมาตรงนี้ นะไปตึกอะไรเนี่ย G อะไรสักอย่างนะฮะ G Tower นะฮะแล้วก็เดินไปนู่นอีกไกลอยู่ นะครับทุกคนตึกก็จะอยู่ข้างหน้านี้ละนะฮะเลี้ยวไป เนี่ยตึกจะเป็นลายเหมือน อะไรดี นี่นี่นี่ตึกนี้ตึกนี้นะเลี้ยวซ้าย นี่ฮะตึกนี้ นะฮะ ก็เดินเข้าไปเลยครับ นี่อาคารชำนาญเพ็ญชาตินะครับ ก็สามารถเดินเข้าไปเลยนะครับจะมีประตูใหญ่อยู่ด้านขวามือข้างหน้า นะครับ ก็ บริษัท service หลายที่นะ ก็มารวมกันอยู่ตรงนี้ พวกไอทีต่างๆรวมถึงมือถือด้วยนะ ครับ เนี่ยฮะก็จะมีประตูอยู่ด้านหน้า เดี๋ยวตรงนี้ก็ศูนย์ Oppo ครับ Oppo Service Center นะ นี่ ฮะใครมือถือ Oppo ว่าลองมาที่นี่นะครับ มีหลายเจ้าอยู่นะฮะอยู่ในตึกนี้นะ ครับผมก็เพิ่งเคยมาตอนมาส่ง แล้วก็มารับนี่แหละครั้งนี้ครั้งที่สอง อยู่พระรามเก้ามาก็ยังไม่เคยขึ้นเลย ครับ รู้สึกว่า บันไดเลื่อนไม่ดีด้วยมั้ง นะ ก็ นะฮะสามารถดูว่ามีอยู่ตรงไหนบ้างของเราอยู่ชั้นสองนะ นี่ขึ้นบันไดเลื่อนได้เลย นะฮะแต่บันไดเลื่อนรู้สึกจะไม่ดี หรือเปล่า <laughs> นะฮะมาเขาก่อนไม่แน่ใจ เยี่ยมมาก นี่ดีอยู่ดีอยู่ เดี๋ยวขึ้นบันไดเลื่อนไปอยู่ชั้นสองนะฮะริมสุดเลย แบบขึ้นบันไดเลื่อนมาตรงนี้มีศูนย์เพียบเลยนะฮะไม่รู้ศูนย์อะไรเป็นศูนย์อะไรนะฮะแต่ว่าของ ดี เจ ไอ เนี่ย เดินไปสุดเลยอยู่ขวามือ ฮะก็มีห้องว่างเยอะเนี่ย อาคารว่างอาคารร้างเยอะเลยเดี๋ยวนี้ ส่วนใหญ่ก็ไปทำเป็น โฮมโฮมออฟฟิศกันหมดมั้ง อันนี้ ไม่รู้อะไร เน็ตไบรท์ นี่ฮะของเราอยู่ข้างหน้านี้ละขวามือ ตรงข้ามห้องน้ำเลย นี่ฮะเห็นป้าย ดี เจ ไอ ละครับก็เปิดประตูเข้าไปรับของได้เลย นี่ได้ของแล้ว ซ่อมเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
นะครับก็ซ่อมของไปที่เรียบร้อยนะครับก็การจ่ายเงินนะครับก็สามารถจ่ายได้ทั้งเป็นเงินสด นะครับแล้วก็บัตรเอ้ยบัตรเครดิตไม่ใช่บัตรนะบัตรเครดิตแล้วก็นี่เป็นบริเวณในร้านนะฮะเขาเป็นศูนย์ซ่อมที่จริงจังมากนะครับ อ่านี่ก็เป็นกิมบอลนะฮะ ขนาดใหญ่นะอันนี้เป็นพวก โรนินป่ะไอ้ที่ใส่กล้องใหญ่นะ อ่ากิมบอลใส่กล้องใหญ่นี่เขาก็รับซ่อมอยู่โดนเดินอะไรมาซ่อมที่นี่ได้หมดนะคือถ้าซ่อมที่อื่นไม่ไม่ไม่หายก็ผมแนะนำให้มาที่นี่นะอย่าง อ่า DJI Pocket เนี่ยค่าซ่อมหมดไป สามพัน บาท นะครับผมก็ถือว่าคุ้มแหละนะครับได้กล้องกลับมาใช้ใหม่ นะฮะเพราะว่าผมยังไม่ตั้งใจจะซื้อกล้องใหม่ช่วงนี้นะฮะนี่เป็นบริเวณร้านนะ อ่าก็มาอ่ามามาซ่อมที่นี่ได้นะเขายังยังไงเขาบอกค่าซ่อมก่อน นะฮะบอกค่าซ่อมเราก่อนอยู่แล้วนะครับก็เรียนเชิญนะเออซ่อมจากศูนย์โดยตรงนะฮะมั่นใจได้
สรุปเอามาซ่อมแล้วนะทุกคนก็หมดไป สามพัน บาท นะฮะ ก็น่าจะใช้งานได้แหละนะครับ recenter ได้นะครับหมุนกลับได้ นะฮะเงยขึ้นเงยลงไม่น่ามีปัญหาอะไร นะฮะก็ใครจะมาซ่อมก็มาซ่อมที่นี่แล้วกันนะฮะอย่างน้อยเขาก็ซ่อมให้ได้นะฮะผมเคยส่ง ไปซ่อมที่อื่นแล้วก็เขาก็ส่งตีกลับมาว่าซ่อมไม่ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผม